มาออกแล้ว ขณะนี้ คำสัญญาเป็นตัวนำชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ถัดไปยอดเอกประดับเจียด ที่ไปสี่ขณะนี้ ชัยวงศ์ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคำสัญญาเป็นตัวที่สองประดับเกียรติที่สามถัดไปยอดเอก เมืองพรหม ที่โค้งไปสามขณะนี้ ชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำคำสัญญาเป็นตัวที่สองประดับเกียรติที่สามยอดเอกที่สี่ถัดไปเมืองพรหม ที่โค้งไปสิบจอกทางตรงขณะนี้ ชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำคำสัญญาเป็นตัวที่สองยอดเอกที่สามถัดไปเมืองพรหม ขณะนี้ ขณะนี้ชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำคำสัญญาเป็นตัวยอดเอกผ่านมาเป็นตัวที่สองคำสัญญาเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หก ชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่หนึ่ง ยอดเอกหมายเลขสี่ชนะที่สองคำสัญญาหมายเลขสามชนะที่สาม ผลการแข่ง ในเที่ยวที่หก ชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดศูนย์แปดวินาที ยอดเอกหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหกสี่วินาทีคำสัญญาหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งเก้าวินาที ชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดศูนย์แปดวินาที ยอดเอกหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหกสี่วินาที คำสัญญาหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งเก้าวินาทีครับ
ฉันมันเป็นอะไรที่อ่อนไหว รู้ก็รู้ว่าเธอนั้นร้ายกาจแต่ฉันก็กลัวว่าใจจะขาดที่ยอมปล่อยมือจากเธอให้เธอจากไปฉันรักให้เธอคลายคอยระบายความสุขชั่วข้ามคืนแต่ฉันยังก็ไม่ฟื้นเต็มใจให้เธอมาทำร้ายซ้ำๆได้อยู่ดี ต่อให้ฉันต้องเป็นของตายฉันก็ จะยอมแค่ให้ฉันได้เป็นของเธอแค่นั้นฉันพร้อม ไม่มีเธอเมื่อไร หัวใจ ฉันคงต้องตรอมจากคนที่ไม่เคยต้องยอมแพ้ใคร ให้เธอคนเดียวที่ฉันรัก